สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็มาดู การ เข้าแบบเสาชั้นสองนะครับของอาคารพาณิชย์ เดี๋ยวมาชมนะครับเป็นยังไง ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะ ตอนนี้ห้าโมงจะหกโมงแล้วนะครับก็ คนงานช่าง ก็กลับไปหมดแล้ว ในอาคารนี้ ช่างอยู่ที่ อ่าใช้อยู่ที่เจ็ดคนนะ วันนี้นะครับตอนเช้าก็เอาแบบมา วันนี้ทั้งวันก็ได้งานอยู่ที่ อ่าเข้าแบบเสา สิบหกต้นนะครับสิบหกต้น ในส่วนนี้ก็จะเป็น อ่าอาคารพาณิชย์สามคูหา ก็จะมีเสาอยู่ที่สิบหกต้น ก็เยอะพอควรนะครับ เป็นประมาณนี้ เรามาดูอันนี้เป็นแบบพลาสติก ใช้แบบพลาสติกความสูงก็สามเมตรนะ ประมาณนี้ ก็มีไม้ค้ำยันครับอย่างตามที่เห็น นะครับก็ส่วนนี้ นี่ก็ เป็น อุปกรณ์นะครับเป็นหนึ่งที่จะต้อง มีในการตั้งเสา อุปกรณ์ก็ไม่เยอะครับเพราะว่า แบบตัวนี้เรา แต่ก่อนเราใช้แบบ <coughs> ไม้นะครับตอนนี้เป็นพลาสติกแล้ว นี่เป็นสองชั้นนะนี่ก็อยู่ที่ชั้นที่สองแล้วนะครับก็คงจะเป็นการเทเสาตรงนี้ก็น่าจะจบไป น่าจบไปนะครับตรงนี้ ในส่วนของ เหล็กเสานะครับเหล็กเสาเราใช้ เอ่อ เราใช้ ดี บี สิบสอง สี่เส้นนะครับ แอดปอกที่สิบห้าเซน มันมันก็ไม่โผล่อ้อโผล่ โผล่นิดนึง ซูมให้สี่เส้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ระยะของ ต้นเสานะครับก็ห่างกัน ที่สามเมตรแล้วก็สี่เมตรนะครับ อาคารที่ออกแบบมาเพื่อข้อจำกัดของพื้นที่นะครับ ตรงนี้นะครับ เน้นสุดตอนนี้นะ นี่นะครับ อ่าช่องนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องที่สองนะครับแล้วก็อยู่ข้างหน้านะครับเป็นประมาณนี้ โอเคนะครับ ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับนี่คือการเข้าแบบเสาแบบพลาสติกนะครับ